กี่ทอผ้าหรือหูกทอผ้า ถือเป็นหัวใจสำคัญในการทอผ้า เมื่อสัมผัสก็จะรับรู้ได้ว่าจะมีกี่สักกี่หลัง ที่จะสามารถให้คุณค่า ทอผ้าให้สวย ทอผ้าให้สบายไปได้พร้อมกัน โดยผู้ที่เปี่ยมด้วยทักษะฝีมือเชิงช่างในด้านทำกี่คือ ครูจรูญ พาระมี
ที่จำความได้ก็คือตั้งแต่แปดขวบเนี่ยสนใจเรื่องงานทอผ้ามากที่สุดเลย ก็เที่ยวไปยืนดู แล้วก็ไปเที่ยวสงสัยก็คือเป็นคนขี้สงสัยว่าของแบบนี้ทำได้ยังไงเงี้ย ตอนหลังมาก็ ไปเรียนหนังสือช่วงระหว่างเรียนหนังสือก็ตอน เพราะว่าที่บ้านนี่อาเขาทอผ้าอยู่มีโรงงานทอผ้าก็มาดูเขาทอผ้าทุกวันเหมือนกัน ก็คือชอบอ่ะชอบชอบเรื่องการทอผ้ามาก ก็เลยสนใจเรื่องนี้ตั้งแต่อายุ แปดขวบจนถึงอายุสิบเอ็ดขวบ เวลาจบโรงเรียนอายุสิบเอ็ดขวบก็ ไปทำไร่ทำสวน อยู่ตั้งแต่สิบเอ็ดขวบถึง อายุสิบห้า ทำไร่ทำสวนถึงอายุสิบห้าก็เลยตอนหลังก็มีความสนใจเรื่องการทอผ้า คือชอบมากกันแหละ ก็เลยเข้าไปในตัวเมืองก็เพื่อที่ไปทำงานเกี่ยวกับทอผ้า ตั้งแต่อายุสิบหก เป็นต้นมาก็ครั้งแรกก็มีการเข้าช่วยเขาลงแป้งย้อมย้อมสี แล้วครั้งต่อมาก็มาช่วยมาทำเกี่ยวกับงานเก็บตะกอหรือเวลาก็มาอีกทีนึงก็มาเป็นเขาเรียกว่าเป็นไส้หู้หรือว่าเป็นช่างแต่งกี่ทอผ้านั่นแหละทำครั้งแรกก็ยอมรับว่าไปเรียนแบบ คนจีนเขามาก็คือเอาของกี่ตัวเก่าๆอะ เอามาวัดแล้วก็มาทอ ความยาวของกี่รุ่นแรกที่ผมเอามามันก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเซน กี่เนี่ยก็กี่ความยาวเนี่ยมันมีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนเองคือว่ากี่เนี่ยทำไมถึงเหยียบไม่ค่อยลงเหยียบหนัก มันมีปัญหาเรื่องเหยียบหนักแต่ว่าผมเข้าใจตอนที่ผมแต่งกี่เป็นก็คือสมัยผมทำงานโรงงานก็ตอนนั้นอายุประมาณสามสิบกว่าๆก็เป็นช่างแต่งกี่มาตลอด ปัญหาของกี่ก็คือว่าหน้าถ้าเกิดมันสูงเกินไปมันจะเหยียบเหยียบหนักก็คือว่ามันไม่ตรงกันเนี้ย มันก็ทำให้เหยียบทอผ้าได้ ไม่นิ่มเท่าที่ควร
จากการเรียนรู้นำมาสู่การสร้างและพัฒนากี่ทอผ้า ให้งานหัตถกรรมเกิดคุณค่ามากยิ่งขึ้น หัวใจของการสร้างกี่อยู่ที่ราง รางดีจะช่วยให้ทอได้เร็ว ช่างทอหลายคนประสบปัญหากี่หนัก เหยียบไม่ลง ดังนั้นคนทำกี่จึงไม่ใช่แค่ช่างไม้ แต่ต้องทอผ้าเป็น ต้องรู้จุดอ่อนของกี่ทอผ้าที่ไม่ดีเป็นอย่างไร เพราะทุกส่วนของกี่ทอผ้าต้องสัมพันธ์กันทั้งหมด ตั้งแต่การเลือกไม้ การตัดเดือย ระดับการวางหน้าผ้า และรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆ ที่ครูจรูญไม่เคยมองข้าม ครูกล่าวว่าหากงานไม่ดีจะไม่ทำ จึงมั่นใจได้ว่างานทุกชิ้นที่ครูจรูญทำขึ้นต้องมีคุณภาพ นอกจากนี้แล้ว ครูจรูญยังช่วยชาวบ้านในเรื่องการสืบเส้นยืน การออกแบบลายผ้า เรียกได้ว่าเป็นที่ปรึกษาด้านการทอผ้าได้ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ในวันนี้องค์ความรู้ที่ครูจรูญได้สั่งสมมานั้น ได้ส่งต่อให้กับทายาทในครอบครัว ทั้งในด้านการสร้างกี่ การสืบเส้นยืน ตลอดจนการทุ่มเทอุทิศตน เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชุมชนหัตถกรรมทอผ้าในจังหวัดราชบุรี และจังหวัดใกล้เคียง
ดีกว่าดีค่ะ เพราะมันคล่อง
อย่างของอาจรูนเนี่ยเขาถือว่าใช้ได้ไม่หนักไม่หนา ไม้มันก็ไม่หนามากไม่บางมาก
งานที่สำเร็จได้ก็คือว่าเราต้องเดินหน้าให้ได้อย่าถอยไม่ได้เด็ดขาด ถ้าเกิดเราไปท้อถอยหรือว่าเราทำ เหมือนคือว่าตั้งใจไว้แล้วอะถ้าเกิดเราทำไม่สำเร็จเราจะอายเขาอะพูดตรงๆนะ ถ้าทำแล้วต้องทำให้สำเร็จ เมื่อว่าเราคิดว่าทำไม่สำเร็จเราจะไม่ทำเลย
กี่ทอผ้า แม้จะพบเห็นกันได้ทั่วไปในกลุ่มงานทอผ้า หากแต่เส้นทางผ้าทอไทยยังคงต้องการกี่ที่ใส่ใจการพัฒนา เพื่อคุณภาพของผืนผ้า และสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับงานหัตถศิลป์นี้สืบไป